นี่คืออุโมงค์ยักษ์พระรามเก้า รามคำแหงนะครับที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันนี้ครับเป็นอุโมงค์ระบายน้ำแห่งแรกของโครงการระบบอุโมงค์ยักษ์ 4 แห่งรอบพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยอุโมงค์นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 เมตร และยาวที่สุดในประเทศคือ 5 กิโลเมตรครับเริ่มตั้งแต่คลองลาดพร้าวเชื่อมกับคลองแสนแสบและไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจึงช่วยลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่รัศมี 50 ตารางกิโลเมตรในเขตลาดพร้าว วังทองหลาง บางกะปิ ห้วยขวาง บึงกุ่ม และสะพานสูง ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำและประสบปัญหาน้ำท่วมทุกปี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมั่นใจว่าโครงการนี้จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมระยะยาวและคุ้มค่ากับงบประมาณ 16,000 ล้านบาทที่กรุงเทพมหานครใช้ในการก่อสร้าง เพราะช่วยเพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำจาก 95 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 240 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และช่วยลดปริมาณน้ำที่ไหลผ่านระบบระบายน้ำอื่นๆที่ปัจจุบันแบกรับน้ำในปริมาณที่มากเกินไปได้อีกทางหนึ่ง
6 เขตนี้จะได้รับประโยชน์โดยตรง แต่ว่า ในที่สุดแล้วกรุงเทพมหานครทั้งเมืองได้ครับพี่น้องประชาชนทุกคนได้ครับ เพราะว่าพื้นในอันดับแรก ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง 6 เขตนี้ หรือต้องผ่าน 6 เขตนี้เป็นประจำนะครับ ก็ได้รับประโยชน์ครับ เพราะว่าจะเดินทางไปมาสะดวกขึ้นนะครับ และในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะช่วยระบบระบายน้ำที่อยู่พื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับ มันช่วยแบ่งเบาภาระระบบระบายน้ำในพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับ
แรง สำหรับอุโมงค์ยักษ์แห่งที่ 2 ที่กรุงเทพมหานครเตรียมสร้างภายในปีนี้คือสายรัชดาภิเษกสุทธิสารความยาว 6.5 กิโลเมตร โดยคาดการณ์ว่าจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 3 ปี เพื่อช่วยระบายน้ำในเขตห้วยขวาง ดินแดง จตุจักร พญาไท ดุสิต และบางซื่อ นอกจากนี้ยังมีอุโมงค์ยักษ์ดอนเมืองและสวนหลวงร.9 ซึ่งจะมีกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จภายในอีก 5 ปีข้างหน้าครับ